สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปานก็จะพามากวนมะม่วงนะคะ เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งมะม่วงที่สุกงอมที่เรากินไม่ทันเนี่ยค่ะ เราเอามากวน ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีมะม่วงเยอะๆเราทำขายก็ได้ เราทำเอาไว้เก็บกินก็ได้นะคะ เราจะมาดูวิธีการทำง่ายๆกันเลยนะคะ กวนง่ายๆค่ะมะม่วงเนี่ยค่ะ ก่อนอื่นนะคะยายปานก็จะมาปอกมะม่วง เราจะเลือกเอาที่ลูก เนื้อดีๆนะคะ แต่เป็นมะม่วงที่สุกงอมเท่านั้นนะคะ ส่วนมะม่วงที่ยายปานใช้กวนวันนี้ก็จะมีน้ำดอกไม้แก้วขมิ้นนะคะ ทองดำที่เราเก็บกินไม่ทันเนี่ยค่ะ ที่บ้านก็ปลูกไว้หลายอย่างเหมือนกัน นะคะ ที่สวนหลังบ้านนี้เองนะคะ ที่ยายปานปลูกเอาไว้เนี่ยค่ะ เราเสียดายเนาะก็มากวนถนอมอาหารเอาไว้นะคะ เนี่ยกินไม่ทัน ก็จะมาทำการกวนยายปานก็จะมาปอกมะม่วงก่อน ยายปานก็ปอกเสร็จแล้วนะคะยายปานจะใช้เครื่องปั่น เราจะไปปั่นกันเลยค่ะ ยายปานก็ปั่นเสร็จแล้วนะคะ ปั่นให้เนื้อละเอียดแบบนี้เลย แล้วก็เอาใส่กระทะกวน ยายปานก็จะใช้ไฟปานกลาง ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ามะม่วงของเราเนี่ยค่ะ อมเปรี้ยวอมหวาน ทำให้รส กลมกล่อม เราก็จะมาทำการกวนกันเลยนะคะ นะคะ กวนไปเรื่อยๆ กวนง่ายๆนะคะ แล้วเราก็ทำง่ายๆด้วยค่ะ พอเขาเดือดแบบนี้นะคะ ให้กวนไวๆเลย เดี๋ยวเขาจะกระเด็นใส่เราได้นะคะ ให้กวนไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เขาจะได้เนื้อแบบนี้เลย เราไม่ต้องกวนนานมากนะคะ เดี๋ยวสีมะม่วงของเราจะไม่สวย นะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ ก็ ก็จะเป็นเนื้อเหลวๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็หาภาชนะนะคะ ยายปังก็จะใช้กระด้งแล้วก็เอาถุงพลาสติกเนี่ยค่ะ รองนะคะ แล้วก็เอา มะม่วงของเราเนี่ยค่ะ เทใส่เลย เราจะใช้แผ่นเล็กแผ่นใหญ่ได้หมดเลยนะคะ ให้เขาบางๆ ยายปานก็จะทำเป็นแผ่นใหญ่ทีเดียวเลยนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ทำกินเองนะคะ แล้วเราก็ไปตากแดด เราก็ทำแบบโบราณเนาะ ตากแดด ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีเตาอบก็ทำเป็นแผ่นเล็กๆใส่เตาอบก็ได้ค่ะ ก็ได้เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดแห้งแล้วเนี่ยค่ะ เราก็มาตัดเป็นชิ้น เดี๋ยวเราเอาไปตากแดดก่อนนะคะ เขี่ยให้เขาเสมอกันนะคะ บางเนี่ยค่ะ ให้มีเนื้อมะม่วง ท่านผู้ชมจะทำเป็นแผ่นกลมๆก็ได้นะคะ หาวงกลมเนี่ยค่ะ แล้วก็เทมะม่วงใส่นะคะ มาดูก่อนหน้านั้นนะคะ ที่ยายปานกวนไว้นะคะ ถ้าแดดจัดๆนะคะ สองวันแค่นั้นเองนะคะ จะแห้งดีมากเลย ทำง่ายๆนะคะ ทำถนอมอาหารเอาไว้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ น่ากินมากเลย ทำขายก็ได้นะคะ เราไปตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เราก็มาตัดนะคะ จะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ จะชอบเนาะ ยายปางก็จะตัดชิ้นใหญ่หน่อย มีแต่เนื้อมะม่วงล้วนๆเลยนะคะ เนี่ยเราทำกินเองเนี่ยเราก็จะรู้เนาะเราก็หาภาชนะใส่เก็บเอาไว้นะคะ ยายปางก็จะใช้ขวดโหลใส่ไว้นะคะ เป็นการถนอมอาหารแบบง่ายๆ แล้วก็ทำง่ายๆด้วยค่ะ มะม่วงกวน เนื้อมะม่วงล้วนๆ สีก็น่ากินมากเลย ท่านผู้ชมก็ลองไปกวนไปถนอมอาหารดู ถ้าชอบ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ